รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักที่สวยงามในยามที่ได้เจอ เธอคิดจะโอบกอดมันไว้ ทุ่มเทตั้งมากมายให้จนหมดทั้งใจ ขอแค่รักคงอยู่ตลอดไป แต่บางครั้งอาจกลายเป็นความมืดมนหากว่ารักมากล้นจนบังตาเรา ความสวยงามกลับกลายเป็นความปวดร้าวถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรับมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรับมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ
คุณมาลัยแสดงภาพให้ผมเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เธอปักใจว่าหลวงพ่อเป็นคนฆ่าเธอ
ภาพที่โยมเห็นไม่ได้แปลว่าเป็นความจริงทั้งหมด
ไปเอาพระเดชมาลงโทษให้ได้ อย่าให้ความเลวของมันทำให้ผ้าเหลืองแปดเปื้อน
ฉันขอเธอแค่อย่างเดียว อย่ายุ่งกับแม่เรไรอีกก็พอ
ฉันได้กับไม้แล้ว และเราจะแต่งงานกัน
แล้วหลวงพี่รู้หรือเปล่า ว่ามันอ้างตัวเป็นคุณเมือง
ทั้งหมดก็เพื่อหาความจริง
เธอน่ะ ไม่ใช่เมืองหลานฉัน ขายเรือนร่มงิ้วให้ฉัน แล้วไปจากที่นี่ซะ
ที่ฉันเป็นแบบนี้ ก็เป็นเพราะแก เพราะแกคนเดียวไอเดช
มันเป็นชะตา
ฉันจะฝืนชะตาให้หลวงพี่ดู
คุณบุกหงาเป็นอย่างนี้ เรารอดออกมาจากไฟไหม้ที่เรือนตอนนั้นได้ยังไงกัน
ก็เพราะว่าฉันมีแม่อิ่มอยู่นะสิ
คุณบุกหงาพูดอย่างนี้ แปลว่าคุณบุกหงารู้เหรอครับ ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด
หลังจากที่แม่อิ่มช่วยฉันออกมาได้
คุณบุหงา คุณบุหงา คุณบุหงาเร็วเร็วช่วยคุณบุหงาเร็วเร็ว คุณบุหงาคะ คุณบุห คุณบุหงาเจ้าคะ คุณพระมาเยี่ยมเจ้าค่ะ
คุณพระ ใครกันฉันไม่รู้จัก
คุณพระพิจิตรพี่ชายของคุณหลวงเจ้าค่ะ อุ๊ย เอออย่าเจ้าค่ะคุณบุหงามันไม่งามนะเจ้าค่ะ ขออภัยนะเจ้าค่ะ ตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาก็ฟั่นเฟือนแบบนี้เจ้าค่ะ
ฟั่นเฟือนเลยงั้นเหรอ
เจ้าค่ะ หมอบอกว่าที่หัวเธอได้รับบาดเจ็บรุนแรงสติก็เลยไม่สมประกอบเจ้าค่ะ
น่าสงสารซะจริง
บ่าวว่าคุณพระกลับไปก่อนดีกว่าเจ้าค่ะ
ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนกันแล้วกันต้องขอโทษแม่อิ่มด้วยที่มารบกวน
เมื่อกี้แม่อิ่มพูดว่าอย่างไรนะ
คุณพระพิจิตรได้เลื่อนยศเป็นพญาแล้วเจ้าค่ะคุณบุหงา
อย่างนี้เรายิ่งต้องระวังตัวมากขึ้น
ก็คุณบุหงาแซงเป็นบ้ามาตั้งหลายเดือนคุณพระเอ้ยท่านเจ้าคุณก็ไม่ได้มีท่าทีสงสัยอะไรนะเจ้าค่ะ
จะประมาทไม่ได้หรอกแม่อิ่มฉันไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ยิ่งเป็นใหญ่เป็นโตอย่างนี้แล้วยิ่งอันตราย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเจ้าคะ
เห็นทีเราจะต้องหลบไปอยู่ที่ไกลๆจะไปเกาะหมากหรือสิงคโปร์ก็ได้ ฉันจะได้ไปพักรักษาตัวให้หาย ฉันจะต้องกลับมาเดินให้ได้ ระหว่างนั้น เราก็คอยหาหลักฐานเอาผิดท่านเจ้าคุณไปด้วย จะปล่อยให้คนผิดลอยนวลไม่ได้เป็นอันขาด
คุณบุหงาแน่ใจนะครับว่าเป็นท่านเจ้าคุณ
แน่ใจสิ ทั้งฉันและทั้งแม่อิ่มก็เห็นเหมือนกัน
มิน่าล่ะ แล้วตลอดหลายปีมานี้ คุณบุหงาหาหลักฐานได้บ้างไหมครับ
ถ้าไม่ได้เสียเลยฉันก็คงไม่กลับมาหรอก แล้วไม่ใช่แค่ฉันนะที่อยากจะเอาผิดท่านเจ้าคุณ ยังมีคนที่อยากจะเอาท่านเจ้าคุณไปลงโทษอยู่อีก รอแค่โอกาสเท่านั้น
ขนมมาแล้วจ้า คุณบุกหงา กินขนมจ้ะ จากร้านเลไลเอง
ขนม ขนมเต็มเลย
อะไรของหล่อนเนี่ยผีเข้าเหรอ
คนจะทำดีด้วยหน่อยก็หาว่าผีเข้าอีก ถ้าไม่ชอบฉันไม่ป้อนก็ได้
อ่ะอันนี้ อร่อยจัง
อร่อยก็กินอีกสิ อืม
เลไล
แม่
แม่กลับบ้าน แม่บอกแล้วใช่ไหมอย่ามายุ่งกับมันอีก
แม่ไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้นะลากฉันกับหมูกับหมา
แล้วแม่พูดแม่เตือนอะไรอ่ะแกเคยฟังแม่บ้างไหมทำไมถึงได้ดื้อด้านแบบนี้
ที่ฉันไม่ฟังเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลไมค์เขาไม่ใช่คนเลวที่ไหนทำไมฉันจะคบหาไม่ได้ แม่เอาแต่บอกฉันว่าไม่ให้ยุ่งไม่ให้ยุ่งแต่แม่ไม่เคยบอกเหตุผลฉันเลยว่าทำไม
ที่แม่พูดไปก็เพราะแม่เป็นห่วงแก กลับบ้าน
น้าเฟืองครับ
กลับแม่กลับบ้าน
น้าเฟืองครับพูดกันดีๆเถอะครับอย่าทำแบบนี้เลย
ไม่ใช่เรื่องของเธออย่ามายุ่งไม่เข้าท่า
คนที่ไม่เข้าท่าน่าจะเป็นแม่เฟืองมากกว่า
ไม่จริง คุณไม่ได้เสียสติหรอกเหรอ
คนที่เสียสติตอนนี้ เห็นที่จะเป็นแม่เฟืองไม่ใช่ฉัน
คุณมาลัย คุณมาลัยขอรับออกมาหากับผมเถอะขอรับ
ที่นี่ไม่ต้อนรับแก ออกไป
คุณมาลัยอย่าพูดอย่างนี้สิขอรับ เรื่องคราวก่อน คงทำคุณมาลัยอ่อนแอลงไปมากกระผม
แกน่ะเหรอ จะมาเป็นห่วงฉัน
กระผมเป็นห่วงคุณมาลัยจริงๆนะขอรับ
โกหก แกเป็นคนฆ่าฉัน จะมาเป็นห่วงอะไรกันอีก
ก็ผมไม่ได้
ออกไป กูบอกให้มึงออกไป
คุณมาลัย เงาดำนั่นเป็นวิญญาณของใครกัน
ที่แม่เฟืองพยายามขัดขวางไม่ให้สองคนนี้สนิทสนมกันก็เพราะว่ากลัวความจริงจะถูกเปิดเผยใช่ไหม
ความจริง ความจริงเลยเหรอแม่
คุณบุกหงาพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ
อย่ามาทำไขสือนะแม่เฟือง ก็รู้อยู่แก่ใจว่าฉันหมายถึงเรื่องอะไรแม่เฟืองไม่อยากให้ลูกรู้กำพืชของตัวเองว่ามีพ่อเป็นใคร
คุณบุกหงารู้เหรอคะ ว่าพ่อฉันเป็นใคร
ไม่รู้แล้วฉันจะพูดหรอ ว่ายังไงล่ะแม่เฟือง จะให้ฉันพูดหรือจะพูดเอง
ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณบุกหงาพูดเรื่องอะไรอยู่ เรไร กลับบ้าน
ฉันไม่ให้กลับ เรไรเป็นลูกของคุณหลวง เป็นเจ้าของเรือนร่มงิ้วที่แท้จริง แม่เฟืองจะปิดบังทำไม
จริงเหรอแม่
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงนะลูก คุณบุกหงายังคงสติไม่ดีเลยพูดจาอะไรไม่เข้าท่า
ฉันสติดีทุกอย่างแล้วรู้เรื่องนี้มานานแล้วด้วย แม่มาลัยเป็นคนบอกฉันเองหรือว่าแม่เฟืองจะหาว่าแม่มาลัยโกหกฉัน
จริงหรือเปล่าแม่ ตอบฉันมาสิแม่
ไม่จริง เรื่องไร้สาระทั้งนั้น เรไรกลับบ้านนะลูกกลับบ้าน กลับบ้าน
แม่
กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะเลไล
แม่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะแม่ไม่พอใจอะไรก็จะลากฉันไปลากฉันมาฉันก็คนนะแม่
กลับบ้าน ถ้าแกไม่ดื้อด้าน แม่จะต้องมาลากแกกลับบ้านแบบนี้ไหม
ฉันผิดตรงไหนฉันก็ไปหาคุณบกหงาตามปกติ แล้วนายไม้เขาก็ขอตามมาด้วยแม่ไม่ฟังที่ฉันอธิบายแล้วแม่ก็ยังมาโกหกฉันอีก
แม่โกหกอะไรแก
ก็เรื่องที่คุณบุกหงา
มันไม่จริง คุณบุกหงาก็พูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อยกลับบ้าน
ไม่แม่
กลับบ้าน
ฉันไม่กลับแม่ปล่อยฉัน
น้าเฟืองครับ
กลับ
ฉันไม่
น้าเฟืองครับ
บ้านเดี๋ยวนี้กลับบ้านไม่ไม่กลับ
น้าเฟืองน้าเฟืองครับ ผมว่าน้าเฟืองบอกความจริงเลไลไปเถอะนะครับอย่าปิดบังอีกเลย
นี่ นายก็รู้เรื่องนี้เหรอ
แต่เรื่องนี้ น้าเฟืองที่เป็นแม่ควรจะเป็นคนบอกเธอเองมากกว่า น้าเฟืองครับ ยอมรับความจริงเถอะนะครับ มันไม่มีประโยชน์ที่จะปิดบังเลไลเขาอีกแล้ว
เงียบไปเลย ไม่ใช่ธุระอะไรของเธอ
มันไม่เกี่ยวกับไม้แต่เกี่ยวกับฉัน แม่บอกฉันมาว่าที่คุณบุกหงาพูดมันเป็นความจริงใช่ไหม
มันไม่จริง แกจะไปเอาอะไรกับคนบ้า
ถ้าเธอไม่พูดความจริง ทำไมแม่ต้องลากฉันออกมาแบบนี้ ที่ผ่านมา แม่ปกปิดเรื่องนี้ทำไม
ฉันไม่อยากให้แกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับไอ้สมบัติบ้านี่ เลไล ที่แม่ทำไปเพราะแม่หวังดีกับแกจริงๆนะ
หวังดีหวังดีจนพวกเราต้องมาหาเช้ากินค่ำทนลำบากลำบน ทั้งๆที่พวกเราอยู่อย่างสุขสบายก็ได้ ทั้งๆที่ฉันอยากเรียนหนังสืออย่างที่ฉันอยากเรียนก็ได้ ทั้งหมดนี้มันหวังดียังไงหรอแม่
แกไม่รู้ว่ามันมีคนตายมาแล้วกี่คนเพราะสมบัติบ้านี่ ฉันไม่อยากให้แกไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
ทำไมหนูจะยุ่งเกี่ยวกับมันไม่ได้
แม่ฉันเจ็บฟังแกพูดเข้า ความโลภมันจะทำให้แกตาบอด แม่ไม่อยากให้แกเป็นคนโลภเห็นแก่สมบัติ จนแกไม่สนใจว่ามีคนตายมาแล้วเพราะมันกี่คน ใช่ สมบัติทั้งหมดมันเป็นของแก แต่แม่ไม่อยากให้แกไปยุ่งเกี่ยวกับมันแม้แต่ปลายเล็บ
แม่เห็นแก่ตัว
แม่ไม่ได้เห็นแก่ตัวแม่เห็นแก่แกนั่นแหละ พ่อแกมันมีดีแค่สมบัติ ที่เหลือมันไม่มีอะไรดีเลย เป็นแค่คนชั่วที่เก่งแต่ใช้คำว่าบุญคุณบีบบังคับคนอื่น คนพันนั้นฉันไม่อยากให้เป็นพ่อแกด้วยซ้ำ
ถ้าพ่อชั่ว ลูกก็ชั่วพอกันนั่นแหละ ถ้าแม่จะรังเกียจพ่อขนาดนั้นแม่ก็ไม่ต้องมานับว่าหนูเป็นลูกก็ได้
เลไล ถ้าแกเดินไปจากแม่ แกไม่ต้องกลับบ้านไปหาแม่อีก และไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่ อีกต่อไป เรไร ขอโทษจ้ะ แล้วไม่ได้
เลไล เลไล เลไล
ฝากบอกชาวบ้านให้ช่วยกันตรวจตาด้วยนะครับ
หมวดราชครับหมวดราช หมวดราชครับย่าแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมรีบร้อนแบบนี้
เรไลหายตัวไปนะครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับ เรไลถูกจับตัวไปครับ
แล้วโยมไปแจ้งตำรวจหรือยัง
ผมเอาเรื่องไปบอกหมวดราชแล้วครับตอนนี้หมวดราชกำลังออกตามหาอยู่แต่ผมมีเรื่องจะคุยกับหลวงพ่อครับคือผมคิดว่า
พี่ครับ พี่ พี่ครับ มีคนฝากจดหมายมาให้ครับ
แล้วน้องรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนฝากมา
ไม่รู้ครับ เขาให้เงินผม แล้วก็บอกว่าให้เอามาให้พี่
เป็นอะไรไป
เรไรถูกจับไปที่เรือนร่มงิ้วครับ
แล้วโยมจะทำอย่างไร
ก็ต้องไปช่วยเรไรสิครับดูจากรูปการแล้วคนร้ายคงไม่พ้นท่านเจ้าคุณแน่ๆ
ท่านเจ้าคุณ
ผมคิดว่าที่ท่านเจ้าคุณจับตัวเรไรไปแบบนี้คงเป็นเพราะว่าแผนการคราวก่อนที่คิดจะเผาเรือนร่มงิ้วไม่เป็นผล ก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ แต่ท่านเจ้าคุณยังไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรไรถ้ารู้ว่าเรไรคือสายเลือดที่แท้จริงของคุณหลวงคงไม่มีทางปล่อยให้เรไรรอดแน่
กระผมจะมาขอศึกครับหลวงพ่อ
อาตมารู้ แค่เห็นหน้าท่านรู้ถึงความร้อนผ้าเหลืองเสียแล้ว หลายปีมาเนี่ย ท่านบำเพ็ญเพียรไปไกลมากแต่ก็ไม่พ้นกรรมไปจนได้
กระผมขอโทษครับหลวงพ่อ
ป่านนี้ยังหาเรไรไม่เจออีกเหรอหมวดราช
คุณน้าทำใจดีๆไว้นะครับ ผมให้ลูกน้องออกตามหาแล้ว อีกไม่นานก็คงพบ คุณน้ากลับไปรอที่บ้านก่อนนะครับเดี๋ยวผมส่งข่าว
จ้ะ
ครับ
เฟือง
ลุงพี่ ทำไม
ฉันสึกแล้ว เรื่องมันบานปลายจนฉันอยู่ในผ้าเหลืองต่อไปไม่ได้แล้ว
พูดแบบนี้ แปลว่ารู้เรื่องเรไรแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวฉันกลับมาจะจัดการเอง
ไม่ ถ้าจัดการก็จัดการคนเดียวฉันไม่ต้องการให้เด็กนั่นมันมายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของฉันอีก
เฟือง นี่แกจะอคติบังตาไปถึงไหน เรื่องนี้ต่อให้ไม่มีพ่อไม้มาเกี่ยวข้องถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดสักวันความจริงมันก็ต้องปรากฏ ว่าใครคือทายาทที่แท้จริงของคุณหลวงกันแน่
แล้วยังไง ฉันแค่ไม่อยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้สมบัติเลือดนั้น มันมายุ่งกับลูกของฉันฉันผิดอะไร
เฟืองไม่อยากให้ลูกของเฟืองมาแปดเปื้อนเพราะความรักลูก หรือมันเพราะทิฏฐิของเฟืองกันแน่
อย่ามาพูดกับฉันแบบนี้นะ
ฟื้นแล้วงั้นเหรอ
ท่านเจ้าคุณจะทำอะไรฉันเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก รอให้หนุ่มนั่นมาก่อนจะได้ตายไปพร้อมๆกันเลย
มาแล้วหรือ ไอ้สารเลว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป